โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้
ครับท่านบอกว่า
ซื่อๆตามไม่ทันพี่
งานนี้ทางจังหวัดเชียงรายให้ความ
หรอกนะ
นะฮะผู้แทนสำนักงานสสสนะครับ
ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
ในขณะที่วันนี้เป็นวันสำคัญของเด็กๆเยาวชนของเรานะครับ ก็กรม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไป
เที่ยวเชิงเกษตรซึ่ง เกี่ยวพันกับโครงการ อาหารปลอดภัยพี่น้อง
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
ทุกคนก็คือ ว่า
ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
วันนี้เป็นวันดีจริงๆนะครับและขอให้ทุกคนมีความสุข ครับก็ ขอเรียนเชิญอีกครั้งนะครับท่าน
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่อายจะขออยู่ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดีทั้งสองทาง
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
เธอเหล่านั้นจิตใจสู้น้องไม่ได้
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
เพราะสัญญกรรมหลอกหน้าอย่าไปสนใจ ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอก น้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน รักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ท่านเขย่ายังไงก็ได้นะครับเสียตามนั้น ถ้าใครได้สิบก็เสียสิบใครได้สิบสอง ทุกอย่างก็เสียตามตามแต้ม
โอ้โห แต้มน้อยก็เสียน้อย
ครับมา
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก้ฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย ใจคงขาดวิว หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย
ไปเลย
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามประสาคนโสด หนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์ เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ เล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษ เดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮานอราตรีนี้หน้าเวทีละถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกันขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา
ห้าห้าหกสิบหกแต้ม
โชว์
สามสามสิบสองแต้ม
นะครับ อันนี้ให้โอกาสแก้ตัวตอนเช้า ครับผม
เหมือนเดิมครับ เอาแรงๆเออน่าส่งมาครับ กล้องพร้อมมอง หกสี่สามแปดแต้มครับใช่ไหมครับ ถ้าได้ศูนย์อีกทีได้ที่หนึ่ง นะครับ ห้าห้าสามสิบสามแต้ม มันไม่เป็นเอี่ยวอ่ะ
ขออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบ
แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ พาอ้ายขึ้นสวรรค์ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่เมอ จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้แก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย ใจคงขาดวิว หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บ
โอ้ยแย่มากเลย ดูว่าหายากจังเลยอะ ยังยัง
ยัง ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย
ที่สองนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่สอง
รถหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ
เอาเลยครับ โอ้สีเดียวกันเลย
คุณแนนมอเตอร์ไซค์คันเดียวแต่เป็นก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
ค่ะ
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่รถ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ครัวกันเลยนะฮะ
เลยนะคะ รถหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ
เย้
นี่ก็มาเป็นครอบครัวเหมือนกันนะคะ
โอ้น้องดีใจเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย ยิ่งกว่าที่หนึ่ง
อีก
อ่า นี่ถือว่าเป็นรางวัล นี่ถือว่าเป็นวันเด็กแห่งชาติที่มีความสุขมากเลยนะครับสำหรับน้องๆทั้งสองท่านนี้นะครับ
ค่ะสำหรับ นอกจากทั้งสามรางวัลครัวเลยห้าคนพ่อแม่ลูกโอ้โหน่ารักมาก
ครับขวัญใจทีมงาน
ค่ะ
งงกันดิงงกันเด้
เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ไปแรลลี่ด้วยค่ะ
งงกันเด้ ที่ได้บูบี้เพราะว่าใช้ไอ้ตัวนี้ไปหา อาร์ ซี นะครับ ชีวิต
เป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศนะคะ เป็นแชมป์เชฟกระทะเหล็กนะคะงานเชียงรายครัวโลกนะคะอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุขอร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์ครั้งที่หนึ่งนะคะ
ครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
โอ้มันซ่าใจเราต้องรูปนี่เนาะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะให้แต่ละทีมอีกอย่างหนึ่งนะครับในการจัดงานนะครับที่สามารถเรียนเชิญชุมชนแต่ละชุมชนนะครับ
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายจะคอยอยู่ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดี ทั้งสอง